ทีนี้เราก็พ่นเสร็จแล้วนะครับ โครงนะนี่นะประมาณแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้ใช้ 2K นะครับ ก็จะฉ่ำกว่าหน่อยนะครับ ก็จะฉ่ำกว่าพวก เดิมๆ standard มาจากที่ว่าเราโครงเบิกศูนย์นะก็จะเอาแบบเป็นแก้วๆแบบนี้นะครับ เราก็พ่นไปได้เลยก็ตามงบประหยัดนะครับ ตามงบประหยัดไปเป็นแบบนี้นะครับ น้องชายอ่ะโอเคแล้วจะมาย้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับ การพ่นสีโครงจำไว้นะน้องชายจำไว้เลยนะครับ กราวที่บอกว่าลงโครงกราวที่บอกว่าลบนะครับ มันต้อง ไม่ติดสีนะครับนะส่วนใหญ่ถ้าเฮียทำจากกาวติดโครงไม่ติดสีเฮียจะทำแบบนี้นะครับ ของเดิมที่มันจับกับคอย เราก็จะไว้อย่างนี้เราจะได้ไม่ต้องไปขูดมันนะเห็นป่ะน้องชาย เห็นป่ะเราจะได้ไม่ต้องไปขูดมัน นี่เป็นแบบนี้นะ นี่เห็นป่ะ เฮียก็จะปิดเทปกาวไว้เป็นแบบนี้นะครับ มันจะได้แบบว่า ลงกาวลงโครงดีๆ จุดตรงไหนที่เป็นสายกาวหรือลบนะครับจำไว้นะครับ ต้องขูดให้มันเหลือแต่เหล็กนะครับ ไม่งั้นนะครับรถระบบหัวฉีดจะมีผลเป็นอย่างมากนะครับ จะมีผลอย่างมากรถคาบูก็มีผล แต่ก็จะน้อยกว่าระบบหัวฉีดนะครับ ระบบหัวฉีดเพราะว่ามันต้องใช้ไฟที่มันเสถียรนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมให้ดีนะครับโอ้ถ้าใครไม่ปิดพยายามขูดอันไหนที่มันเป็นสายเขียวและที่มันมาขันลงโครงเนี่ย เราต้องขูดนะส่วนตรงนี้นะเฮียก็ติดไว้เหมือนกันนะครับ มันเป็นสติกเกอร์แท้ติดโครงมาแล้วมันก็ยังสวยอยู่นะครับเฮียก็เฮ้ย เอาไว้ดีกว่าไม่อยากซื้อติดใหม่ถ้าติดใหม่มันก็เป็นของเทียมนะครับแต่ถ้าของแท้ก็น่าจะมีเบิกอยู่นะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ น้องชาย สีดุมสเปรย์นะเฮียจะใช้แบบนี้ตัวนี้ใกล้เคียงสุดนะ L19 นะครับ มันจะออกเป็นสีนี้นะ นี่เทาอ่อนๆไม่เข้มมาก L19 นะ แล้วก็ตัวนี้มันจะไม่ใช่เกล็ดถ้าอยากเพิ่มแล้วเราก็เพิ่มรูไซส์เข้าไปเอามาอูดเอามา เพิ่มรูไซส์เข้าไปแล้วก็เอา L80 นะอันนี้เพิ่มเกรดพอเกรดเนี่ยมันจะระยิบระยับระยิบระยับตอนโดนแดดนะแล้วมันจะสวยนะครับเพราะของเดิมมันมามันก็เป็นรูไซส์เหมือนกันเราก็เอารูไซส์กลับเข้าไป นะครับตัวนี้เพิ่มเกรดเข้าไปพอเราพ่น L19 ไปแล้วรอแห้งหน่อยแล้วเราก็สาด L80 ไปได้เลยแล้วมันก็จะเป็นเกล็ดนะครับไปสะท้อนแดดนะน้องชายเป็นแบบนี้นะถ้าเป็นสีดุมเฮียจะใช้เบอร์นี้นะครับไม่ว่าดุมไม่ว่าจะอาร์มไม่ว่าจะโช้คคู่หน้า ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสีเทาของ Honda เฮียจะใช้ L19 แล้วก็เพิ่มเกรดเข้าไป L80 ของ Leyland นะครับน้องชายจบกระป๋องหนึ่งไม่ถึง70 บาทนะ อันนี้ใช้เครื่องจักรหมุนนะ จ้างเครื่องจักรมาหมุน โอเคพอรอแห้งเดี๋ยวตามด้วย L80 ตัวนี้ L19 ตรงนี้นะครับเราพ่นเสร็จแล้วนะตรงนี้จะเป็น Rayban L19 L80 นะครับผมพอพ่นเสร็จแล้วเพิ่มเกรดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวพอเราพ่นแลกเกอร์ 2K หรือ 1K นะครับ 1K ก็ธรรมดาทั่วไป 2K จะไปใช้ซามูไรหรือกาพ่นก็ได้นะครับมันจะเข้มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับพอเราเคลือบแลกเกอร์เข้าไปแล้วนะมันจะเข้มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งมันจะพอดีแล้วมันจะเหมือนตัวตา Honda เลยนะครับบางคนน้องบอกว่าเฮียลองใช้ตัวไพแลก232ดูนะครับเฮียเคยใช้แล้วนะครับสวยเหมือนกันนะฮะแต่เฮียว่ามันจะเข้มกว่านิดนึงนะแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับเลแลนจะอ่อนกว่านะครับแต่ถ้าเป็นไพแลกนะครับ232จะ เข้มกว่านิดนึงนะครับแต่เข้มกว่าเฮียไม่ค่อยชอบนะครับแต่สวยเหมือนกันนะแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับเฮียว่าตัวเนี้ยมันจะใกล้เคียงสุดของ Honda นะครับอันนี้ความคิดส่วนตัวนะแล้วก็จะพ่นเคลือบ 2K อะไรไปก็แล้วแต่น้องชายแล้วน้องชายบางคนถามว่าเฮียอ้าวแล้วถ้าดุมเหลืองล่ะดุมเหลืองจริงๆอ่ะมันไม่เกี่ยวกับการพ่นสีนะครับมันคือเกี่ยวกับการดูแลรักษาเบรกเราอ่ะเหยียบเบรกตลอดไหมในการเบรกใช้ผ้าเบรกดีไหมผ้าเบรกแท้ไหม เบรกค้างไหมนะครับหรือเราเบรกบ่อยจนลากบ่อยนะครับนะมันก็จะเหลืองได้นะครับส่วนใหญ่ถ้าเบรกบ่อยมันก็ไม่เหลืองหรอกถ้าเฮียรถเฮียขับมันก็ไม่เคยจะเหลืองนะครับมันเหลืองมันขึ้นอยู่กับการขัดด้วยการทำสีด้วยนะครับและการรองพื้นด้วยนะครับรองพื้นก็คือเอาตัวเนี้ยพ่นเลยนะครับไม่มีรองพื้นนะพ่นเลยนะครับผมนะแล้วส่วนเบรกเหลืองก็คือเบรกค้างไหมนะครับส่วนใหญ่จะเบรกจะค้างนะครับถ้ามันเหลืองนะครับนี่นะถ้าจริงๆเบรกค้างมันเหลืองอ่ะดุมแท้มันก็เหลืองน้องชายนะครับแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับดูแลรักษาด้วยนะครับแล้วส่วนตรงนี้นะครับเป็นรอยซี่ลวดนะครับ เราก็จะขึ้นตามกลับไปเหมือนเดิมนะครับเพื่อทับรอยเก่ามันนะครับเฮียก็เคยสอนแล้วนะครับการขึ้นซี่ลวดทับรอยเก่านะน้องชาย